ว่าวันนี้สามตารางนี่
เขาทำอะไรกันนะ มอบแมบมอบแมบ
ผมก็ไม่สั่ง กับมันก็ยังนี่แหละ ผมไปสั่งคนนี้เนาะเออได้เลย ดูเมื่อตัวตัวจังมัน เอาว่าไม่มันน่าสิบแปดตัว ปล่อยคอกันคอหนึ่งเรียนนับกัน
นุ่ม ที่เสียตัว
ก็ว่ากูขี้ได้สี่ตัวอีหงกับอีกวาง ผู้นี้กูว่าให้ขายได้พื้น ขายที่ไหนก็ขายได้ อะไรกำไรเงินยังซองกูว่าให้ขายได้สี่ตัว
อันนี้แผนกผ้าติ
ครับ
อันนั้นอันนั้นแผนกยัง
อันนี้ได้เกี่ยงว่า
อันนั้น
อันนั้นคิวซีครับ
ตัวจะปีเนาะ
อันนั้น คิวซี
ตรวจเอ่อตอนนั่นต้องเหยียบงาน
เอ้ยว่ามาตาจะปีนอน
ตัวนั้น
ไม่ได้แบบแพมสั้นมือเดียวหูกระดานนี่
มื้อแลงบ่ทันได้หดสวนไปนอนหดแล้วเด้อ
เรื่องเนี้ย
หมดแล้วครับ
ขาย
อันนี้แผนกใดครับ
เสียไปยัดให้แล้ว
ขายมันเราบอกกูเนาะมันมัน นี่แผนกประกอบครับ
<laughs> แผนกหยังก็ลูกเคยเขาว่าแผนกหยังก็
ประกอบ
ตรวจสอบ
ประกอบตรวจสอบ
ตรวจ ตรวจภายใน
นี่แผนกนี่ไปดินะ
โอ้ ขึ้นโครงแล้วค่ะตอนนี้
แต่ภายในคุยไม่เจ้าเลย
ขึ้นโครงแล้ว
นี่ก็
กลางคืนมันถึงไม่ร้อนค่ะทำกลางคืนเลย
ผมมองว่า ผมช่วยกันว่า เอาสำคัญกู
เรื่องไอ้ตาว่าท่านเหมือนตาบ่เหมือน
เชี่ยสบายอ่ะกูนี่
ฮะ
ไทยมันมา
ยาคุมแล้วยาคุมแล้ว
ยากลุ่มแล้วหัวตะออกฤทธิ์ติคันบ่ล่ะ
อันนี้
ไม่ทัน
นั่นแหละ
นี่
พอเลยเป็นตุ่มมุนมานบัดนี้ไปฉีดยาแล้ว
น้ำเกี้ยงยอง
โอ้น้ำเกี้ยง น้ำเกี้ยงน้ำเกี้ยง พี่น้องรู้จักน้ำเกี้ยงวะ
น้ำตาลนะครับ
น้ำมันเหรอพี่ น้ำเกี้ยง
ใช้น้ำตาล
มันเย็นได้บ่นุ่งเสื้อ
กับน้ำ ลงไหล ดังไหมวะ
แน่
ตรง
ไม่รู้จะไปไหนดี
โกง อันนั้นอันเอาไว้แต่เสริมจังซี่เด้อ ครับอันนั้นอ่อนอันนี้นะก็มาเสริมเครื่อง มันจะได้เสริมเครื่องอีกสามตัวแต่ละล็อก มันติลงตาแล้วมันสิพอดี
เฮ็ดอันหนึ่งสองสามสี่
เพราะ ถ้าที่หลาย บักทั่วก็บ่ย้อนลงมา มันจะค้างข้างบน
เฮ็ดข้างบักทั่วค่ะพี่น้อง ถ้าบักทั่วตายน้ำซุมือวะ
หายนานใช้เป็นปีสองปี
คำว่าฮัก เกิดขึ้นที่ใด
พอเดี๋ยวครับพอเดี๋ยวพอเดี๋ยวเดี๋ยวมัน